ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 353 ในกรณีตามมาตรา 351 อนุมาตรา 2 ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีปฏิบัติดังต่อไปนี้ อนุมาตรา 1 รายงานต่อศาลเพื่อมีคำสั่งจับกุมและกักขังลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวาร และให้ศาลมีอำนาจสั่งจับกุมและกักขังได้ทันที ในกรณีเช่นว่านี้ให้นำบทบัญญัติมาตรา 363 มาใช้บังคับโดยอนุโลม อนุมาตรา 2 ปิดประกาศให้บุคคลที่อยู่อาศัยหรือครอบครองทรัพย์นั้นซึ่งอ้างว่ามิได้เป็นบริวารของลูกหนี้ตามคำพิพากษา ยื่นคำร้องต่อศาลภายในกำหนดเวลา 15 วัน นับแต่วันปิดประกาศแสดงว่าตนมีอำนาจพิเศษในการอยู่อาศัยหรือครอบครองทรัพย์นั้น วรรค 2 เมื่อมีการจับกุมลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวารตามอนุมาตรา 1 แล้ว หรือในกรณีที่บุคคลดังกล่าวหลบหนีไปจากทรัพย์นั้นแล้ว ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการตามมาตรา 352